โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่ายเพลงเราอยากจะให้เขาดู teaser เพลงใหม่ของพวกเราก่อนนะครับผมนี่เพลงใหม่
อ่า
นี่เป็นไง
โคตรเฟี้ยวกูบอกให้แค่นั้นแหละ
เป็นไงไหนยังไม่ได้ขึ้นเลยนะ
อ้าว
อันนี้อันนี้ก็ยังไม่ขึ้น
เฮียแล้วมึงพูดทำเหี้ยอะไร
นี่ครับผมวันนี้เดี๋ยวฝากติดตามเพลงใหม่ด้วยนะครับน่าจะเดินประมาณเมษา
บ้าเปล่า เมษาหรือว่าพฤษภาจิ
ประประประมาณเมษานะครับประมาณเมษาเดี๋ยวได้ฟังกันแน่นะครับเป็นเพลงใหม่
เมษาแล้วอะไรนะ
เมษาพฤษภา
เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วกูพูดถูกแล้ว
เจ้าบ่ต้องถามให้พวกใครโอ้อายไม่ใช่พวกใครเจ้าบ่ต้องสนมองที่หัวใจ อายก็มีหัวใจอายมีทุก
เฮ้ยมันมีดอกบัวอยากกินดอกบัวไว้เดี๋ยว
ลงไปดิลงไปเลยลงไปเลยลงไปเอาดอกบัวพี่ปาล์มหน่อย ลงไปเลยลง
อุ้ย โอ้ยแล้วเปียก <laughs> แล้วเปียกแล้ว โอ้ย
นี่
ตอนแรกจะไม่ลงหรอกไอ้นี่มันเปียกแล้วทีเนี้ย
นี่
ลงไปเลยลง
อุ้ย
ฟินฟินกันไปน้องหน้าร้อน
มีเก่งกันถึงอะไร
เออกางเกงเรามีเยอะอยู่แล้ว
รองเท้ามึงอ่ะ
เอาไม่ไหว
ไหนเนี่ยลอง ลอง
ไหนแล้วอีกข้างนึงอ่ะไอ้นุ๊ก
โอ้โอ้โอ้
ของหาย
ไหน เอาเอาดีๆไอ้เจมเจมตัดตัดคลิปก่อนตัดตัดก่อน
ไอ้ เอาไป
ไหนเอารองเท้าก่อนอีกไหนเนี่ย
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนั้นแหละกู
นั่นไหนไหนไหนจุดจุดคุณคุณ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไอ้นั่น
ไหนล่ะ
ตรงนั้นแหละตรงคุณคุณนั่นแหละ
นั่นหน้าที่มันคุณคุณนะนะหูนี่มาดูฝั่งนี้สิ นั่นนะมาดูฝั่งนี้บอกมามาดูฝั่งนี้
เออเออเออเฮ้ยไอ้ลังเอาอีเอาไปมา
ไป
ช่วยหน่อยตีนติดลม
โน่น เฮ้ยไปเอารองเท้าให้น้อง
ไม่ใช่รองเท้ากูก็ติดตอนเนี้ย
เอาให้มาเร็วๆจะกลับบ้าน
ไอ้ลังช่วยพี่ก่อนเดี๋ยวกูเอาให้มึงช่วยกูก่อนดิ
เออ
ช่วย โอ้แล้วดูตีนเนี่ย
เอาดิ
ไอ้ลังสกปรก
ไอ้หลังมึงมึนใช่ไหมมึงอยากลงอีกใช่ไหม มึนชิบหายเลย
ไอ้ลังสกปรก
วันนี้เราเดี๋ยวฝากติดตามด้วยเป็นเพลงใหม่ของพวกเรานะครับผมกลับมาทำกันแล้วแต่มันมันเพลงนี้มันทำนานแล้วนะ
ใช่
น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วอ่ะ
แล้วเราโอ้ยโอ้ปีเออ
เพิ่งมีเวลาถ่ายไงแต่ไอ้หลังกลับมาพอดีก็ได้เวลา เอาดีๆมึงทำอะไรกันเนี่ย
จมลงไปในดินเนี่ยแล้วขอไอ้ลังอยู่ไหนเนี่ย
อืมอันนี้เราอยู่แบบบรรยากาศทุ่งนาพายหลังมาแบบชิลๆด้วย
ใกล้ๆบ้านผมเขาเรียกวางกุ้ง
เออ แต่แต่มันร้อนจริงว่ะตอนเนี้ย
แต่คนติดตามเราอยู่บางกุ้งก็มีเยอะนะ
ใช่ครับอันนี้ตอนนี้ห้าโมงแล้ว
อืม
มึงดูมันมึงพอดรักเหี้ยกันเนี่ย
หารองเท้าให้แม่งเนี่ยหายเลยเนี่ย
อุ้ยงูเห่า
โง่แม่มึงไง ขึ้นเลยท่านนี้ขึ้นเลย
ไปเอารองเท้ามา
ไอ้ลังลงไปหาดิกูหาไม่เจอว่ะ
เห่าห้องห้องเลยอะ
ไปหารองเท้ามาเดี๋ยวกูจะเก็บของรอแล้ว นี่เป็นบรรยากาศชิวๆของเราทุกคนถามว่าเฮ้ยไอ้หลังอะอยู่บ้านผมทำอะไรก็ช่วยงานนะเดี๋ยวนี้ช่วยงานแล้วนะ
โตขึ้น
ไม่เอาก็ได้รองเท้าข้างเดียว
รู้หน้าที่คือสรุปมึงไม่เอาแล้วใช่ไหม
เอาแล้วมึงจะใส่ไหน
เดี๋ยวไปซื้อข้างใหม่เอา
เอาดีสาระไหมเนี่ย
หาย
เออแม่งน่าจะจมลงไปในดินอ่ะโคลนลึกมากกว่านี่ดูดิครึ่งขากูอะโคลนอ่ะ ของกูเมื่อกี้ต้องแบบดึงขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้โหแต่ตัวเละๆทั้งนั้นเลย
ไอ้หลังมาใส่ของกูนี่มา
มาปะโอ้โห โอ้โหรักน้อง
มาใส่มา
มันรักกันแล้วน่ะ
เรื่องของโคตรแม่ง ไม่ต้องเอาอีก
เฮ้ยมาดูดูให้ของ
เฮ้ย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 
เอ้ย ดูของหลังให้หน่อย นี่ครับ กล้วยมึงเป็นอะไรอ่ะเฮ้ย
ไอ้กล้วยแดกหญ้าแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละหมา
เด้าเออ บอก เฮ้ยมาฟังดิ
ได้ยินอยู่อึกอึกอยู่
มึงเป็นอะไรอ่ะ
มันจะมันกินหญ้าแล้วมันจะอ้วกหมา
ไปไปอย่า
บอกมึงแล้วมึงอยากจะดูไอ้
ดูดิให้คนดูดู
ดูดูดูได้เหรอ
ให้คนดูดูเลยคนดูชอบ
แย่
ไม่ต้องบอกคนดูก่อนคือหมาหมามันไม่ได้เป็นอะไรมันแบบมันกินหญ้ามันมันเป็นยาอะไรของมันอะ
เออ
ไปทุกคนไป กลับบ้านดีกว่าตอนนี้นะครับผมไปหาข้าวหาปลากินดีกว่าเพราะว่าเรา ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะวันนี้เรามาตั้งแต่ตอนไหนวะสามโมง
สามโมงอืม
มาสองชั่วโมงแล้วถ่ายยังไม่ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง
อืม
เพราะว่าเราทำกันเองรู้สึกว่าอยากมี feel ทำกันเองเหมือนเพลงนั้นอะเพลงไอ้เป็นเพราะพี่น้องเลยไม่อินอะ
ไอ ที่ร้องทุ่งนา
ใช่อันนั้นคือ feel ที่เราถ่ายกันเองนะผมอยากกลับมา feel นั้นอยู่แล้วไง
สั่น
เออ แต่อันนี้น่าจะแบบมีอะไรให้ดูเยอะนะครับผมเพลงนี้
อืม
แล้วรองเท้าใครน่ะ ไปไอ้กล้วย หลังมานี่ดิหลัง
ต้องยกนะมันจะล้มนะ
หลังมานี่มาคุยกับคนดูดิ เป็นยังไงรู้สึกมาอยู่นี่
รู้สึก ดีเหมือนเดิม
ดีไหม
เพิ่มเติม ปวดหัว
ไอ้ไอ้ไอ้แล้วมึงล้างอะไรของมึงล้างดีๆดิน่ะ อ๋อมันเป็นขนหน้าแข้งขอโทษโอ้ขนหน้าแข้งทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่มันเยอะ เวลามันโดนน้ำมึงลองเอาของมันดำดำเยอะกับปิงนี่
มีอะไรบอกคนดูไหมวันนี้ วันนี้สนุกไหมมาถ่ายงาน
สนุกชิบหายเลยแหละ
ไอ้หลังมึงอย่าเหลือนไอ้ไอ้หลังเดี๋ยวนี้มึงออกสาวแล้วนะกูจะบอกไว้ให้
มึงแต๋วโพด
เออเดี๋ยวนี้มึงแต๋วแล้วมึงมึงจะโดนรุ่นใหญ่เขาแบบกระทืบนะมึงจะบอก
ตุ้งติ่งมึงตุ้งติ่งไป
เออมึงอย่ามึงเลิกตุ้งติ้งเลย มึงจะเลิกตุ้งติ้งไหม
ว่าไงผล
<laughs> เอาแล้วดูปางเท้าใส่หน้าคน
แล้วมึงรองเท้าใครอ่ะ
เท้ามันนั่นแหละ
ก็มาถ่ายข้างเลยเก็บไว้ทำไมอ่ะ
เอ้ย ไปทุกคนตอนนี้เรากำลังกลับบ้านเราจอดรถไปตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยเดี๋ยวคุณดูถามเนี่ยเอ้ยพี่อ่ะวัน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 หนึ่งทำอะไรบ้างเนี่ยถ้าแบบว่าเป็นเวลาแบบปกติเราก็ถ่ายงานอะไรปกตินะ
อืม
แต่วันวันที่แบบอันนี้เราแบบอยู่ๆมานึกอยากถ่ายเพลงไง
พี่อาร์มไม่พี่ปาไม่เอานะไปถึงของหายหมดรถอ่ะ
พี่อาร์มไหน
เอ่ออาร์ม
อะไรกวนมัน ไอ้ยายอย่าจุดน้อง
อืม
มันรักกันแล้วเดี๋ยวนี้มันรักกันอย่างว่ามันโตขึ้นนะ
อ่า
มันโตขึ้น ฮะ
เป็นอะไรนะเขาเรียก
พี่กาก
เออ
ใคร เอาดี
ตรงเนี้ย
ของใคร
ไอ้หลัง
ไหนดูดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไหนขอดูหน่อย
มันเป็นเหมือนอะไร
ผมเป็นเป็นผดร้อนผดอะไรเขาเรียกกันอะ
อืม
อ๋อเหรอ ขอโทษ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 
รู้มันตุ้งติ้งกันไปแล้วมันทำให้มันฝึกความเป็นชายในตัวมันดี
ไอ้หลังมาพูดความเป็นชายเร็วๆ
มา
ปีนต้นไม้
อยากไปดิปีนต้นไม้แต่ไป
อย่าอย่าอย่าใส่ในนั้นเสื้อเปิด
หงอยเลยหงอยเลย
ปรับอารมณ์ได้ไม่ทันเลยกู้
โอ วันนี้แบบเหนื่อยจริงเดี๋ยวจะพอ
ร้อนด้วยทุกคน
พอได้กลับไปกินน้ำท่อมแล้ว
นี่
ไอ้หลังเดาหัวล้างข้างแตกไอ้บันไลนี่
พวกเราพวกเราเอาน้ำท่อมมาด้วยนะทุกคนอันนี้ตอนเอาจริงไม่ได้เหนื่อยหรอกเมาถ่ายไม่ไหวแล้วตอนนี้เมาน้ำกระท่อมถ่ายไม่ไหวแล้วจะอ้วก
ไป เดี๋ยวเราไปหาคงหาข้าวกินดีกว่าแล้วจะกลับบ้านแล้ว แต่อย่างว่าแล้วเราพอมันถ่ายกันเองอ่ะมันก็แบบมันทำได้นิดๆหน่อยๆไง
อืม
แบบบางอย่างเราไม่ได้ไม่ได้รู้ซึ้งถึงพระธรรมอ่ะ
แต่มันก็จะออกมาดีนะ
แต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวรอบหน้ามาเราเราก็แบบ
ว่างั้น
ซื้ออาหารมาให้มันหน่อย
เออมันมัน
เพราะมันตามตลอดเลยนะ
มัน มันแบ็คเรานะเว้ยมันดูแลเราตลอดทั้งทริปเลยนะดูเนี่ยขอบใจเองมากนะเว้ย
ตามจริงๆอ่ะเฮีย
ว่ามันมันหิวน้ำมันอยากมันอยากกินน้ำเย็นๆเนี่ย ลองให้มันกินดิ
ขอน้ำแข็งหน่อยก่อน
เอาไป ไอ้ลังบอกแล้วคนดูดิ
มึงอย่าพึ่งเดี๋ยวกูทำให้มือมึงสกปรก
บอกแล้วคนดูหน่อย
มือมึงสาตายอ่ะ
ร่างเดิมมันกลับมาอีกแล้ว
มามาไอ้ไอ้หลังร่างทอง
คนเรามักมีสองร่าง
โอ้โห
ไอ้ลางเขาบอกมึงว่าอะไรให้มาบอกคนดูว่าอะไรเนี่ย
อืม บอกคนดู
บอกว่าอะไร
ความในใจที่ไม่ได้เจอคนดูมันตลอดระยะเวลาหนึ่งปี
แต่ก็บอกว่าเออ
อืม ไปเลยมึงไปไหนก็ไปไป
ไปมึงไม่ต้องกลับด้วย กูไม่มึงกลับแล้ว
ตอนเด็กฝันอยากเป็นเศรษฐีโตมาดิเศรษฐี
เนี่ย
กันเนอร์
เนี่ยมันไปจำมันไปจำแต่เรื่องอย่างเงี้ยมามันเป็นมันมึนน่ะมันไปจำแต่เรื่องอย่างนี้มา
กันเนอร์
ว่าไงผล
ไอ้ไอ้ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้หลังมันนี่ยืนแบบด่าด่านี่จะทำเป็นไฮไลท์ไฮไลท์คลิปยืนด่ายืนด่า
พ่อมึงตายยายมึงเกิด
ไอ้มึงจะด่ากูเพื่อ วิธียูทูบเบอร์ มึงจะด่ากูเพื่อ
เอา เอาดีอ่ะคนคนทำดีอ่ะ คนแบบมึงจะด่ากูเพื่อแต่ปกติคนดูโดนด่าแล้วทำไงไอ้ต้องใส่แล้วจะด่ากูเพื่อมันไม่มีมาตั้งคำถามหรอกเนาะ
อืม
ใช่
เอาไอ้ไอ้รออะไรอ่ะ
โคตรแม่มึงไงลูกหน้า ดอกทองแม่มึงขาย
โอ้โห
โอ๊ยป้าด่ากูด่าแม่กูหายของกูยังเห็นแม่มึงเข้าบ้านลูกอยู่ผู้ชายอยู่เลย
โอ้ยแรงจังวะ
พอเลยพอเลยเรื่องนี้พอ
โอ้
ฟัง
เลย
โอ้
กูนะเว้ยฟังกูนะ
โอ้ย
คือถ้าโคตรแม่มึงสองคนดูคลิปเนี่ยคงจะภูมิใจในลูกตัวเองอ่ะ
โคตรๆอ่ะกูบอกให้เจอลูกแบบนี้
เขาคงจะไม่ใช้คำว่าช่างแม่งเหตุผลแน่ล่ะ
ช่างแม่งเหตุผลพอแล้ววันนี้ พอแต่รักคนดูอยู่ดีอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
มึงทำอะไรเดี๋ยวไอ้
ล้างตีน กูล้างสะอาดมากเลยแต่ดูขอยัน
ไอ้หลังมึงไม่ต้องขึ้นรถเลยถ้าเราสกปรกอย่างเงี้ย
บอกให้แม่งล้างตั้งแต่ตอนไหนแล้ว
ตบนี้ตบนี้
น้ำหมดแล้วโง่น้ำหมดโง่ควาย ควายน้ำหมดโง่
อ้าว
อืม
แล้วเขาให้จะให้หมาแดกอ่ะ มันจะเล่นน้ำแข็งมันจะฟาดมันเปี้ยงน้ำแข็ง
เออแม่งแบบน่าเบื่อ
ไอ้หลังมึงพอเลยพอเลยอย่า
กูว่าไอ้หลังไม่กล้า
มึงจะไปยุตั้งเดี๋ยวแม่งกลับมาอีกแน่แบบเดิมอ่ะ
ไปแล้วทุกคนเย็นแล้วกูบอกไปกี่รอบแล้วเนี่ยไม่ไปสักที
เฮ้ยเดี๋ยวลืมรถ
มาลากรถมาลากรถมานี่โอ้โหมันน่ารักนะเว้ย
เฮ้ยแน่น่ะ เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
ไปไหน
มันเป็นหมาหรือมันเป็นหมีเนี่ยมันไม่มีหางอ่ะ เฮ้ยเนี่ยให้ให้คนดูไปซื้อรถอย่างเงี้ยใช้นะ
เออแนะนำแนะนำเขา
แนะนำคนดู
โคตรดีกูบอกให้
ดีมากดีจริง
เนี่ยมึงลองคิดดิรถเนี่ยแค่สองพันบาทอ่ะมึงแบบมึงใช้คุ้มเลยอ่ะมึงแบบ
อืม
ใช่
เวลาเอาของไปลากเยอะปกติเวลาเราเราไปอ่ะเราจะไม่มีไอ้เว้ยของอ่ะอะไรต่างๆไว้หลังรถ
อืม
แล้วพอทีนี้เราจะใช้เราก็ต้องไปอยู่ในรถ
ยก
เออบางบางทีเราไปถ่ายไกลๆอย่างนั้นอ่ะเราก็ต้องกลับมาเอาไปกลับมาเอาไปอย่างเงี้ย
ต้องก็เดินเดินกลับมาเอา
กูเตะหน้าดีไหมเนี่ย
เอ้า
ไปหาซื้อมาใช้เนี่ยที่ไหนสักที่มึงไปรถลากรถเข็นอะไรอ่ะก็ไปลองไปซื้อดูแต่มันคุ้มจริงอ่ะ
เออ
เนี่ยสองพันเนี่ยใช้คุ้มเลย
ไม่ใช่สปอนเซอร์นะแต่แนะนำอีก
ไม่ได้สปอนเซอร์อ่ะ
เหมือนเลย เหมือนเลยว่าเมื่อกี้
อืม
หนึ่งสองสาม action ครับ
มันคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
รถลากของคนไทยที่ทุกบ้านต้องมีรถลากกูมาสามารถแบกพินได้ ไอ้อะลาคนดูเป็นภาษาใต้
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe สองหมู่เรากัน
แล้วเอาบอกลาคนดูเป็นภาษาอีสาน
จำไม่ได้
กดตัดกล้องนี่ไม่มีปัญหากับมันเลยนะเนี่ย
เออ ว่ามันแน่ไอ้หลังไม่ต้องกินข้าววันนี้ไม่ต้องกิน
งดอาหารเลยมึงวันนี้
งดงดอาหารห้าหมู่
ไม่เป็นไรกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงไปแล้วพี่
ไม่ยอมอ่ะไอ้เหี้ย
เปิดรถเปิดรถเปิดรถ ดีไหมที่มาอยู่เนี่ยย้ายไป
ดี
ดีแค่ไหน
โอ้โห ตั้งแต่อยู่มากูไม่อยากอยู่ต่อเลย
<laughs> มึนที่มันเรื่องมึนจัดเลยเว้ยมึนมากเลยอะ
เออก็อย่าลืมกด
ไอ้หลัง
dislike ด้วยกัน
แล้วแล้วทำไมถึงผอมอย่างเงี้ย
คนมันหล่อก็ต้องขอให้ปกติ
เอาไงแล้วกูให้โอกาสมึงอ่ะมึงจะเอามันบ้าถ้ามึงไม่เอากูเอาไว้แน่ ถ้ามึงไม่เอากูเอามันแน่
ไม่เลยมึงเอาเลย
ไอ้มึงมานี่ นี่ถอยรถเหยียบแม่ง ไปเลยไปเลย
เก็บของเก็บของเก็บของ
ไปแล้วทุกคนไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรไอ้ที่มึงพูดอ่ะกูว่ามันมันเอื่อมแล้วว่ะกูพอละ กดไลค์ด้วยทุกคนไปละหาข้าวกินดีกว่า กลับบ้านกลับช่อง